ทรงพยากรณ์เฉพาะเรื่องอริยสัจสี่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือพระเจ้าข้า โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกเที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่า โลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกไม่เที่ยงนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกมีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกมีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุด นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าชีวะก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าชีวะก็อันอื่นสรีระก็อันอื่น นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีก นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้น เป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีกนี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมไม่มีอีก นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มี นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็มีไม่มีอีกก็มี นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัจจะที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนั้นหรือ โปฏฐปาทะ ข้อที่ว่าตถาคตภายหลังแต่ตายแล้วย่อมมีอีกก็หามิได้ไม่มีอีกก็หามิได้ นี้เท่านั้นเป็นคำจริงคำอื่นเป็นโมฆะดังนี้นั้นเป็นข้อที่เราไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุอะไรเล่าข้อนั้นข้อนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะเพราะเหตุว่านั่นไม่ประกอบด้วยอัตถะไม่ประกอบด้วยธรรมะ ไม่เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เพราะเหตุนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็อะไรเล่าเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะ ข้อที่เราพยากรณ์นั้นคือนี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุอะไรเล่าจึงทรงพยากรณ์ โปฏฐปาทะเพราะเหตุว่านั่นประกอบด้วยอัตถะประกอบด้วยธรรมะ เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัด ความดับความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน เหตุนั้นเราจึงพยากรณ์ ทรงบัญญัติสัจจะไม่เข้าใครออกใคร ภิกขุทั้งหลายทั้งในกาลก่อนและบัดนี้เราย่อมบัญญัติแต่ความทุกข์และความดับไม่เหลือของทุกข์เท่านั้น ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากว่าในการบัญญัตินั้นจะมีชนเหล่าอื่นมาด่าทอตัดพ้อเสียดสีกระทบกระทั่งตถาคตแล้วไซ ความอาฆาตความเกรี้ยวกราดความไม่ยินดีแห่งจิตจะมีแก่ตถาคตเพราะเหตุนั้นก็หามิได้ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าในการบัญญัตินั้นจะมีชนเหล่าอื่นมาสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตไซ ความเพลิดเพลินความโสมนัสความเห่อเหิมแห่งจิต จะมีแก่ตถาคตเพราะเหตุนั้นก็หามิได้ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าหากว่าในการบัญญัตินั้นมีชนเหล่าอื่นมาสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตไซ ความรู้สึกในเรื่องนั้นย่อมเกิดขึ้นแก่ตถาคตว่า สิ่งใดที่เรากำหนดรอบรู้แล้วในกาลก่อน เราย่อมกระทำให้เหมือนกับสิ่งที่เรารู้ในสิ่งนั้น ดังนี้ ตรัสถ้อยคำโดยโวหารโลกแต่มิได้ทรงยึดถือ โปฏฐปาทะ การได้อัตตาเฉพาะอย่างสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ คือการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูป โปฏฐปาทะ การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบเป็นอย่างไรเล่า ชนิดหยาบคืออัตตาที่มีรูปประกอบด้วยมหาภูตะสี่ มีกับวลีการาหารเป็นภักษา การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจเป็นอย่างไรเล่า ชนิดสำเร็จด้วยใจคือ อัตตาที่มีรูปสำเร็จด้วยใจ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีอินทรีย์ไม่บกพร่อง การได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูปเป็นอย่างไรเล่า ชนิดไม่มีรูปคืออัตตาอันหารูปมิได้สำเร็จด้วยสัญญา ต่อจากนี้ได้ทรงแสดงการละและอานิสงส์แห่งการละซึ่งอัตตาทั้งสามนั้น ในลักษณะที่น่าสนใจอย่างยิ่ง แล้วทรงผันไปตรัสกับจิตตหัตถิสารีบุตรผู้นั่งอยู่ด้วยกันกับโปฏฐปาทะว่า จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบ สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจและชนิดไม่มีรูป คงได้แต่อัตตาชนิดหยาบอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดสำเร็จด้วยใจ สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบและชนิดไม่มีรูป คงได้แต่อัตตาชนิดสำเร็จด้วยใจอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ สมัยใดมีการได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดไม่มีรูป สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าได้อัตตาเฉพาะอย่างชนิดหยาบและชนิดสำเร็จด้วยใจ คงได้แต่อัตตาชนิดไม่มีรูปอย่างเดียวเท่านั้น จิตตะ เปรียบเหมือนนมสดจากแม่โค นมส้มจากนมสด เนยข้นจากนมส้ม เนยใสจากเนยข้น หัวเนยใสจากเนยใส สมัยใดเป็นนมสด สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่านมส้ม เนยข้น เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นนมสดอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นนมส้ม สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด เนยข้น เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นนมส้มอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นเนยข้น สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยใส หัวเนยใส คงนับว่าเป็นเนยข้นอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นเนยใส สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยข้น หัวเนยใส คงนับว่าเป็นเนยใสอย่างเดียวเท่านั้น สมัยใดเป็นหัวเนยใส สมัยนั้นไม่ถึงซึ่งการนับว่าเป็นนมสด นมส้ม เนยข้น เนยใส คงนับว่าเป็นหัวเนยใสอย่างเดียวเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น จิตตะ อัตตาสามชนิดเหล่านี้แล เป็นโลกสมัญญา โลกนิรุตติ โลกโวหาร โลกบัญญัติ ที่ตถาคตก็กล่าวอยู่อย่างชาวโลก แต่ไม่ได้ยึดถือความหมายอย่างชาวโลก ดังนี้ สาวกมาอยู่อาศัยพระองค์ เพราะทรงตอบปัญหาอริยสัจได้ อุทายิ บางคราวเราบริโภคเสมอขอบปากบาตร บางคราวยิ่งขึ้นไป ถ้าสาวกทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชา และมาอยู่อาศัยด้วยเรา เพราะเข้าใจว่าเราเป็นผู้มีอาหารน้อย และกล่าวสรรเสริญความมีอาหารน้อยแล้ว สาวกพวกที่ฉันอาหารเพียงจอกน้อย ครึ่งจอกน้อย เท่าผลมะตูม กึ่งผลมะตูม ก็จะหาสักการะ เคารพ นับถือ บูชาแล้ว และอยู่อาศัยด้วยเรา เพราะเหตุนั้นได้ไหม อุทายิ บางคราวเราครองคหบดีจีวร เนื้อแน่นละเอียด ด้วยเส้นด้ายดุจขนน้ำเต้า ถ้าสาวกทั้งหลาย สักการะ เคารพ นับถือ บูชา และมาอยู่อาศัยด้วยเรา เพราะเข้าใจว่า เราเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรตามมีตามได้แล้ว สาวกพวกที่ถือผ้าบังสุกุล ทรงจีวรเศร้าหมอง เสาะหาผ้าขาดขาดจากป่าช้าบ้าง จากกองขยะมูลฝอยบ้าง จากใต้ร้านตลาดบ้าง มาทำเป็นสังฆติครอง ก็จะหาสักการะ เคารพ นับถือ บูชาแล้ว และอยู่อาศัยด้วยเรา เพราะเหตุนั้นได้ไหม อุทายิ บางคราวเราอยู่เกลื่อนกล่นด้วยภิกขุทั้งหลายด้วยภิกขุณีทั้งหลายด้วยอุบาสกทั้งหลายด้วยอุบาสิกาทั้งหลายด้วยพระราชาและอมาตย์ของพระราชาทั้งหลาย ด้วยเดียรถีและสาวกของเดียรถีทั้งหลาย ถ้าสาวกทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชาและมาอยู่อาศัยด้วยเรา เพราะเข้าใจว่าเราเป็นผู้เสพเสนาสนะอันสงัดแล้ว สาวกพวกที่อยู่ป่าถือเสนาสนะสงัดในป่า มาสู่ที่ประชุมสงฆ์เฉพาะคราวที่มีปาติโมกข์ทุกๆกึ่งเดือนเท่านั้น ก็จะหาสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วและอยู่อาศัยด้วยเราเพราะเหตุนั้นได้ไหม อุทายิ สาวกทั้งหลายของเราถูกความทุกข์หยั่งลงแล้วมีทุกข์อยู่ตรงหน้าแล้วด้วยทุกข์ใด เธอเหล่านั้นเข้าไปหาเราแล้วถามทุกขอริยสัจกับเรา เราถูกถามแล้วก็พยากรณ์ให้ เรายังจิตของเธอเหล่านั้นให้ยินดีได้ด้วยการพยากรณ์ปัญหา เธอถามทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจกับเรา เราถูกถามแล้วก็พยากรณ์ให้ เรายังจิตของเธอเหล่านั้นให้ยินดีได้ด้วยการพยากรณ์ปัญหา อุทายิ นี่แลเป็นเหตุให้สาวกทั้งหลายของเราสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วและอยู่อาศัยด้วยเรา พระพุทธเจ้าทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันล้วนแต่ตรัสรู้อริยสัจสี่ ภิกขุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงแล้วในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลายพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆจักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงต่อการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกขุทั้งหลายแม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้ตรัสรู้ตามเป็นจริงอยู่ในกาลเป็นปัจจุบันนี้ก็ได้ตรัสรู้ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด